Good morning, good afternoon, good evening. โอเค สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน นักเรียนชั้น ป.4 น่ารักทุกคนเลย วันนี้นักเรียนครับสำหรับภาษาอังกฤษในช่วงที่แล้วครูให้วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 วันที่ 8 ใช่ไหมครับ ครูให้กลับไปเขียนนะครับ สรุปเกี่ยวกับบทคำศัพท์ใช่ไหมครับ นักเรียนไปทำมาบางคนได้ส่งมาแล้ว แต่บางคนยังไม่ได้ส่งมานะครับดังนั้นนักเรียนครับถ้ามีเวลานักเรียนทยอยส่งมาให้ครูด้วยครูจะได้ให้คะแนนนะครับสำหรับวันนี้ครูจะมีงานใหม่ให้กับนักเรียนนะครับ วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 นี้นะครับ ครูจะมีงานก็คือครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้วาดรูปนะครับวาดรูปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ฉันชอบ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของตัวเองที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบที่สุดนะครับ ให้วาดรูปใหญ่ ๆ นะครับนักเรียนถ้าไม่มีกระดาษA4 นักเรียนสามารถวาดลงในสมุดได้นะครับ และตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ทำดูในสไลด์นะครับ สไลด์ที่ครูจะให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือให้นักเรียนวาดรูปลงในช่องว่างแบบนี้ หรือถ้าเป็นในสมุดก็วาดในมุมไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนตัวอักษรเหล่านี้ลงในสมุดด้วยนะครับว่า I love my อะไร คือสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคือฉันชอบอะไรอ่ะ เสร็จแล้ว name ก็คือชื่อของตัวเอง no ก็คือเลขที่ class ก็คือชั้นเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แบบนี้นะฮะ อันนี้คือรูปแบบ เดี๋ยวตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างนะครับ นักเรียน ตัวอย่างก็คือ I love my dog อันนี้คือฉันรักสุนัขสุนัข ฉันรักสุนัขของฉันประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขียนชื่อเขียนนามสกุล แล้วก็เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ครูจะให้ในงานที่ 2 วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 นะครับ นักเรียน ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ครู โอเคไหมครับ ถ้าบางคนเนี่ยอยากจะโชว์ก็คือเอาที่เราวาดเสร็จแล้วคือถ่ายวิดีโอให้ครูมาก็ได้นะครับ บอกว่า I love my dog my name is ชื่ออะไรก็บอกไป คลาส ก็คือชั้น นะครับปอะไรป 4 แบบนี้เนาะนักเรียนสามารถที่จะ บอกกับครูได้แล้วก็ ส่งให้กับครู ประจำชั้นแล้วก็เดี๋ยวครูประจำชั้นจะส่งให้ครูนะครับทีนี้ในวิชาเหล่านี้นักเรียนสามารถที่จะไปทำได้แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนักเรียนส่งมาให้ครูนะครับ ถามมาที่ครูแล้วก็โทรหาครูก็ได้โทรหาครูประจำชั้นก็ได้เดี๋ยวครูประจำชั้นจะถามเองนะครับอันนี้ครูฝากไว้ในวิชาวันที่9ถึงวันที่15นี้ ครูฝากไว้ด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ Goodbye.